สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Click รายการที่จะทำให้คุณนั้นคลิกกับภาษาอังกฤษอย่างสนุกสนานอย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับ และวันนี้ผมคริสโตเฟอร์ไรท์จะมาพูดถึงภาษาอังกฤษที่มีชื่อว่า Two Words in One นั่นเองแหละครับ ต่อจากครั้งที่แล้วเนี่ยนะฮะ เรากำลังพูดถึงคำภาษาอังกฤษที่มี 2 ความหมายในร่างเดียวนั่นเองนะครับ เพราะมันก็เป็นเทคนิคง่าย ๆ ที่ทำให้คุณผู้ชมนั้นจำศัพท์ภาษาอังกฤษได้อย่างง่ายดายและเพิ่มขึ้นแบบไม่มีวันลืมครับ เพราะอะไรไหมครับ เพราะคุณผู้ชมนั้นยังทราบอยู่แล้วไงครับว่าคำนี้แปลว่าอะไรในหนึ่งขา เพิ่มมาอีกหนึ่งขาแล้วมันมักจะจำได้นะฮะ คำแรกเลยครับของเราวันนี้เนี่ยนะครับ ภาษาอังกฤษอยากจะฝากคำว่า trip นั่นเองฮะนะฮะซึ่ง trip เนี่ยนะฮะถ้าเป็นนามเนี่ยนะครับ ชาวไทยน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะฮะ trip ก็จะแปลว่าการเที่ยวหรือการเดินทางนะฮะอย่างเช่นถ้าเราจะถามว่า how was your trip? I had a good trip. เที่ยวเป็นยังไงบ้าง หรือผมเที่ยวสนุกมากเลยเนี่ยนะครับ แต่ trip เนี่ยนะฮะเป็น verb ได้นั่นเองครับถูกต้องครับเดี๋ยวผมใบ้ก็ได้ครับ กิริยาน่าชมสม สะดุดนั่นเองครับ เคยเห็นไหมล่ะฮะเวลาพวกนางงามเขาเดินอยู่บนเวที แล้วก็สะดุด ส่วนคำว่า trip เนี่ยนะฮะก็จะแปลว่าสะดุดหกล้มนั่นเองครับ ผมยังเคยเห็นนะครับ DVD ผีเนี่ยจะชอบแปลพวก two words in one ผิดอยู่บ่อยๆ เขาน่าจะมาชม 2 เทปนี้อย่างจริงจังเลยนะฮะ ฝรั่งพูดว่า I tripped in the toilet ซึ่งมันต้องแปลว่าผมไปสะดุดหกล้มในห้องน้ำ <laughs> DVD ผีขึ้นมาไงรู้ไหมครับ ผมไปเที่ยวในห้องน้ำครับผม คนบ้าอะไรครับจะไปเที่ยวห้องน้ำ <laughs> แน่นะฮะ พูดถึงคำว่า trip ก็ยังมีอีกหนึ่งคำที่คล้ายๆนะครับ ก็คือคำว่า slip นั่นเองครับคำว่า slip เนี่ยนะฮะถ้าเป็นนามเนี่ยนะฮะเรารู้จักอยู่แล้วนี่นะเพราะ slip หนึ่งที่สำคัญมากๆสำหรับชีวิตพี่น้องชาวไทยก็คือ slip เงินเดือนนั่นเองครับ slip เนี่ยนะครับก็คือเป็นกระดาษใบหนึ่งนะฮะเขาเรียกว่า slip เนี่ยครับเพราะมันเป็นเหมือนกระดาษที่เรามันลื่นออกมาจากช่อง หรือว่าเราก็สามารถที่จะไหลลื่นมันเข้าไปในช่องช่องหนึ่งนั่นเองครับเขาถึงเรียกว่า slip ครับ และสังเกตไหมครับผมพูดถึงคำว่าลื่นหรือไหลลื่นเนี่ยนะครับ เพราะว่า slip ถ้าเป็น verb เนี่ยนะฮะก็จะแปลว่า verb to ลื่นนั่นเองครับ I slipped นะฮะ I slipped ก็แปลว่าผมลื่นนั่นเองครับ แล้วมันจะมีอีกหนึ่งคำนะครับ ก็คือคำว่า slippery slippery ก็จะแปลว่าสภาพลื่นนั่นเองครับ ก็เลยอยากจะฝากนะฮะคุณผู้ชมนะครับว่าเวลาฝนตกเนี่ยนะครับ แล้วถนนลื่น ขับรถกันช้าๆนะครับ drive slowly and drive carefully because the road is slippery นั่นเองครับ slippery นะฮะ verb to slip นั่นเองครับ คำต่อไปนะครับของชุด Two Words in One นามก็ได้ verb ก็ดีนั่นนะครับ ก็จะเป็นคำนี้นั่นเองครับ เป็ดนั่นเองฮะ <laughs> duck นั่นเองครับ duck ทุกคนรู้จักอยู่แล้วครับแหมเป็นคำที่เราเรียนตั้งแต่เด็กๆเนาะ duck ง่ายมากครับ แต่ถ้าเป็น verb สิครับ มันมีด้วยนะฮะ เคยทราบไหมล่ะฮะ ฮู้ หลบสิครับ ถูกต้องฮะ duck ก็จะแปลว่าหลบนั่นเองครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็เคยดูพวกหนัง DVD ผีเนี่ยนะครับ เป็นทหารกลุ่มหนึ่งนะครับ อยู่ในบังเกอร์กำลังยิงสู้รบนะครับ กับคู่ต่อสู้หรือว่านะฮะฝ่ายอีกฝ่ายนะครับ แล้วนายพลบอก everyone duck everyone duck DVD ผีขึ้นเลยครับ ทุกคนเป็ด ทุกคนเป็ด เป็ดอยู่เฮาบ้านคุณสิครับ duck ตัวนี้จะแปลว่านายพลกำลังสั่งว่าทุกคนหลบนั่นเองครับ duck ถูกต้องครับ แล้วนอกจากสัตว์ปีกที่เรามีคำว่า duck เนี่ยนะครับ ผมจัดให้อีกหนึ่งอันเลย chicken ด้วยฮะ <laughs> chicken chicken ก็นามก็แปลว่าไก่ใช่ไหมฮะ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ นอกจากจะแปลว่าไก่แล้วเนี่ยนะครับ ยังแปลว่าอะไรได้อีกครับ ถ้าฝรั่งบอก you're chicken ก็ไม่ได้แปลว่าคุณเป็นไก่ในเชิงภาษาไทยนะฮะ แต่หมายถึงคุณเป็นคนขี้ขลาดตาขาวนั่นเองครับ เหมือนไก่นะฮะ ไก่มันเป็นสัตว์ที่มันสู้คนซะที่ไหนแล้วครับ คนเดินมาก็ มันก็วิ่งหนีไปแล้วนะฮะ ดังนั้น chicken ก็จะแปลว่าคนขี้ขลาดตาขาว และถ้าคุณเอาเป็นใส่ verb เอา chicken เพิ่มกับคำว่า out นะครับ chicken out ก็จะแปลว่า verb to ป๊อตนั่นเองครับ นี่ไง นี่ไงนะฮะ จะได้รู้จักกันแล้วนะครับวันนี้ สัตว์ต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับก็คือ fly นั่นเองครับถูกต้องครับ fly เนี่ยนะครับผมคุณผู้ชมต้องทราบอยู่แล้วแปลว่า verb to บินใช่ไหมฮะ fly แปลว่า verb to บินครับ นกจะบินก็ได้ คนก็บินก็ได้นะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าวันนี้ผมจะบินไปจังหวัดเชียงใหม่ เพราะว่าถ้าพูดกันตรงๆ รถไฟอาจจะหวานเย็นแถมตกรางอีกต่างหาก I'm going to fly to Chiang Mai today นั่นเองครับ I'm going to fly to Chiang Mai ผมจะบินไปเชียงใหม่ แต่ fly นั่นนะครับผมก็จะเป็นนามครับ และไม่ใช่อีทวง fly นะฮะ โอ้โห ถึงหน้าตาหัวแล้วจะคล้ายๆนะครับ แต่ fly ก็จะแปลว่าแมลงวันนั่นเองครับ ซึ่งแมลงวันนั่นนะครับ ก็จะเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยอีกหนึ่งตัวเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้นะครับคุณอาจจะเจอแมลงวันอยู่ในก๋วยเตี๋ยวของคุณนะฮะ There is a fly in my noodles นั่นเองครับโอ้ยบางคนนะครับกินค่อยรู้ทีหลังนะครับ <laughs> fly ก็คือแมลงวันนั่นเองครับ เห็นถึงแมลงวันเนี่ยนะครับ แมลงวันก็คือสัตว์ชนิดแมลงใช่ไหมฮะ แมลงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็น insect ก็ได้ ซึ่ง insect ก็มีแค่ insect ครับ แต่อีกหนึ่งคำเนี่ยนะฮะ คุณผู้ชมเคยดูการ์ตูนไหมล่ะฮะ การ์ตูนที่เป็นชีวิตของแมลงฮะ ชีวิตของแมลงอะไร การ์ตูนอะไรฮะ Bug's Life นั่นเองครับ ถูกต้องครับ bug B U G bug ก็จะแปลว่าแมลงครับ a bug ก็คือแมลง แต่ถ้าเป็น verb เนี่ยนะครับ ก็คืออะไรรู้ไหมครับ verb to สร้างความรบกวนเฉกเช่นแมลงครับ อย่างเช่น ถ้าเป็นยุง หรือแมลงวันครับ แมลงวันหรือยุงหรือว่าแมลงทุกตัวก็จะสร้างความรำคาญให้เรานะครับ ดังนั้น verb to bug ก็จะแปลว่า verb to รบกวนสร้างความรำคาญนั่นเองครับ อย่างเช่น ผู้หญิงคนนี้ชอบรบกวนผมเป็นประจำเลย She likes to bug me หรือถ้าจะบอกว่า เฮ้ย หยุดรบกวนผมสักแป๊บหนึ่งได้ไหม Stop bugging me นั่นเองครับ Stop bugging me ครับ สัตว์ตัวต่อไปนะครับคุณผู้ชมครับก็คือผนึกครับ <laughs> รู้ครับว่ามันไม่ใช่สัตว์ครับ แต่คุณผู้ชมเนี่ยนะครับ หลายคนก็คงจะทราบอยู่แล้วนะครับว่า verb to seal เนี่ยนะครับ S E A L seal ก็แปลว่าการผนึกอะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวต้อง seal ไว้ก่อน seal เนี่ยนะแต่ต้องออกเสียงว่า seal นะฮะซอโซ่สระอีลอลิงนะไม่ใช่ seal อย่าไปใส่เสียงวอแหวนนะฮะ seal แต่ seal เนี่ยนะครับ verb คือผนึก แต่นามนะครับก็คือ ไม่ใช่โลมาครับ แมวน้ำนั่นแหละครับ seal ก็แปลว่าแมวน้ำได้เหมือนกันครับ เห็นไหมฮะ เราเนี่ยรู้จักแต่ seal ที่แปลว่าผนึก หรือว่าเป็นการปิดมาตั้งนาน แต่หลายคนก็ยังไม่รู้ว่าแมวน้ำก็คือ seal เหมือนกัน อันต่อไปครับ นกชนิดหนึ่งครับ เหยี่ยวครับ เหยี่ยวก็คือ hawk ไม่ใช่ eagle นะครับ eagle คืออินทรี eagle คืออินทรี hawk ก็คือเหยี่ยวนั่นเองครับ ส่วนถ้าเป็นนามก็คือโอ้โหตัวเบ้อเร่อเลย hawk นะครับก็คือเหยี่ยวนั่นเองครับ แต่ถ้าเป็น verb เนี่ยนะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับอ้าวมีใครสนใจจะมาซื้อผลไม้ของป้าไหมร้านร้านเลย hawk เนี่ยนะครับก็แปลว่าหาบเร่ขายของหรือพวกแบกระดินขายของนั่นเองครับ คือการขายของแบบสามารถที่จะเก็บร้านแล้วก็ย้ายไปได้เรื่อยๆ ดังนั้นครับบางครั้งคุณอาจจะเห็นภาษาอังกฤษเขาจะเขียนตามสถานที่อย่างเช่น รถไฟฟ้า BTS ในเมืองไทยก็มีนะฮะ no hawking no hawking ก็จะแปลว่าอะไร ห้ามหาบเร่ขายของนั่นเองครับ ส่วนคำว่า hawkers ก็จะแปลว่าคนหาบเร่ขายของนั่นเองแหละครับ ตัวอะไรล่ะครับหมีสิครับหมีนั่นเองฮะ bear นามครับ bear หมีจบข่าวง่ายๆครับแล้วถ้า verb ล่ะจ๊ะverb to หมีฮะ อย่างเช่นถ้าฝรั่งบอกว่า please bear with me for a few minutes please bear with me for a few minutes ไม่ได้แปลว่าให้คุณไปเป็นหมีกับเขาสัก 2-3 นาทีนะครับ bear with me ก็แปลว่าอะไร ช่วยอดทนฟังผมหรือว่ารับสิ่งที่ผมกำลังจะได้ประกาศหรือได้เล่าให้คุณฟังนั่นเองครับ verb to bear เนี่ยนะครับจะแปลว่าอดทนหรือว่าต้องรับหรือว่า ได้รับอะไรบางอย่างนะครับประมาณนั้นนั่นเองครับ อย่างเช่นถ้าอยู่กรุงเทพ we have to bear with the traffic bear with the traffic ก็คืออะไรเราก็ต้องรับมือกับจราจรนั่นเองครับดังนั้น bear ก็จะแปลว่าอดทนหรือว่ารับมือหรือรับอะไรบางอย่างเป็นต้นนั่นเองครับ Head head แปลว่าหัวครับ มันไม่ใช่พืชที่ใส่ในต้มยำนะฮะนั่นมันเห็ดฮะ head ภาษาอังกฤษก็จะแปลว่าหัวครับ ผู้นำก็ได้นะฮะ He's the head of the company หรือว่า the head of the team ก็ได้นะครับ เป็นหัวหน้าครับประมาณนั้นนะฮะหรืออย่างเช่นบางทีผู้ใหญ่บ้านนะครับเขาจะเรียกว่า the village head village head ก็คือเป็นหัวหน้าของหมู่บ้านนี้นั่นเองครับแต่ถ้าเป็น verb เนี่ยนะครับ คอบอลติดตามนะฮะ นี่ไงฮะ verb to โหม่งนั่นเองครับ แล้วอันดับที่2นะครับ head ก็จะเป็น verb to มุ่งหน้านั่นเองครับ อย่างเช่น ถ้าผมบอกว่า I'm heading to the airport I'm heading to the airport ก็คือกำลังมุ่งหน้าไปสนามบินนั่นเองครับ head to the airport คือมุ่งหน้าไปสนามบินนะครับ หรือ verb to นำก็ได้นะครับ I will head this team I will head the team คือผมจะนำทีมนี้ไปนั่นเอง อันดับต่อไปนะครับก็คือคำว่า eye นั่นเองครับ eye ก็คือตา แต่ถ้าเป็น verb เนี่ยนะครับก็คือเหมือนกับเป็นการจ้องมองอะไรบางอย่างครับ หรือเป็นการมองอะไรแล้วชอบมันเป็นพิเศษครับ อย่างเช่นวันนี้นะครับคุณกำลังมองผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนะครับ จ้องตาเป็นมันเนี่ยนะฮะ I am eyeing that girl I am eyeing that girl ก็จะแปลว่าผมกำลังจ้องผู้หญิงคนนี้อย่างพิเศษเลยทีเดียวครับ เป็นพิเศษเลยนะครับ hand hand แปลว่ามือ แต่ถ้าเป็น verb แปลว่าอะไรครับ ยื่นหรือส่งนั่นเองฮะ ซึ่งบางครั้งเนี่ยนะครับ กินข้าวกันอยู่ อยากจะบอกฝรั่งว่าเดี๋ยวช่วยส่งพริกไทยมาหน่อยได้ไหม ก็ Can you hand me the pepper? Can you hand me the salt, please? Hand ก็จะแปลว่าช่วยยื่นส่งมาให้หน่อย หรือถ้า hand เนี่ยนะครับ เพิ่มคำว่า in hand in ก็จะแปลว่าไปยื่นนะครับ อย่างเช่นนะครับ วันนี้คุณจะไปสมัครวีซ่าไปต่างประเทศนะครับเราต้องเอาแบบฟอร์มไปยื่นที่เคาน์เตอร์หมายเลข8 Hand in your form at counter number 8 นั่นเองครับ hand in ก็แปลว่าเอาไปยื่น และสุดท้ายก็คือคำว่า hand out ก็คือ verb to แจกนั่นเองครับ hand out อย่างเช่นวันนี้ครับ คุณอาจจะไปยืนแจกนะฮะใบปลิว ซึ่งใบปลิวคนไทยใช้ verb to ปลิว แต่ฝรั่งใช้ flyer นะฮะ flyer ก็คือใบปลิว so hand out the flyers ก็คือ verb to แจกใบปลิวนั่นเองครับ สิ่งต่อไปที่อยากจะให้คุณผู้ชมนั้นทราบนะครับ เรื่องราวของ pronunciation เล็กๆน้อยๆด้วยดีกว่า เวลาเป็นนามและเป็น verb ออกเสียงไม่เหมือนกันคำที่หนึ่งครับก็คือคำนี้ฮะคำว่าของขวัญหรือปัจจุบันนั่นเองครับ ถ้าเป็นนาม present present ก็คือ 1 ของขวัญครับ I will give you a present เดี๋ยวผมจะเอาของขวัญให้คุณ present อันดับที่ 2 ก็คือปัจจุบันนั่นเองครับ แต่ถ้าเป็น verb เป็น present ไหมฮะ ไม่ใช่นะครับ ต้องเป็น present นั่นเองครับ Let me present you present นะครับ Warner Brother ภูมิใจเสนอ Warner Brothers presents ก็คือนำเสนอนั่นเองครับคำที่2นะครับก็คือ R E C O R D ถ้าเป็นนามเนี่ยนะครับจะออกเสียงว่า record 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 ก็จะแปลว่า 1 แผ่นเสียงก็ได้ สมัยก่อนเนี่ยนะฮะ หรือจะแปลว่าสถิติ อย่างเช่น the world record he broke the world record เขาทำสถิติแตกนั่นเองครับ หรือทำลายสถิติเนี่ยนะฮะ ถ้าแปลเป็นภาษาไทย แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ verb to บันทึก อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยนะครับ ผมกำลังถ่ายรายการอยู่แต่ตากล้องเนี่ยนะครับ ลืมกดอัดนะฮะ ล้อเล่นครับ แล้วจะติดไปได้ยังไงนะฮะ record ส่วนถ้านามคือ record verb ก็คือ record ครับคำว่า bow B O W bow ถ้าเป็นนามก็คือพวกโบที่เราผูกผม ซึ่งตอนนี้ผมของผมน่าจะผูกโบไม่ไหวแล้วนะฮะ หรือจะเป็นโบที่ผูกของขวัญโบใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเป็น verb เนี่ยนะครับ bow นั่นเองครับ bow เขาเล่ากันมาว่านะครับ สมัยก่อนที่ทาสนะครับจะเรียกตัวเองว่าบ่าวเนี่ยไม่แน่นะครับ อาจจะเอามาจากภาษาอังกฤษนะครับ เพราะว่าทาสต้องมีการก้มทำคำนับเนี่ยนะฮะฝรั่งก็เลยพูด bow แล้วก็อาจจะเอาคำว่า bow มาเป็นบ่าวแล้วก็มาเป็นการก้มคำนับ แล้วก็คือทาสก็ต้องก้มคำนับนั่นเองครับ bow คำต่อไปนะครับก็คือคำว่า row R O W นะฮะ row ตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะแปลว่าอะไรครับ ถ้าเป็นนามก็คือแถวนั่นเองครับ อย่างเช่นครับ ถ้าวันนี้คุณจะนัดฝรั่งดูหนัง แล้วคุณถามเขาว่า where are you ฝรั่งบอกว่า oh I'm in roti คุณก็บอกอุ้ยตายฝรั่งบ้าอะไรไปนั่งอยู่ในโรตีเขาเป็นคนนะครับไม่ใช่กล้วย ไม่ได้หมายถึงเขาไปอยู่ในโรตีครับเขาหมายถึง row T row T นะฮะก็จะแปลว่าแถวทีนะฮะแต่นามเนี่ยนะครับของ ROW อีกหนึ่งความหมายเรามักจะเจอนะครับในหนังสือพิมพ์บ่อยๆ จะออกเสียงเหมือนกับเส้นที่เราขลึงไว้ตากผ้า ก็คือราวเนี่ยนะฮะราวเนี่ยนะครับเป็นคำนามของการทะเลาะเบาะแว้งกันนั่นเองครับ อย่างเช่น we are having a row we are having a row แปลว่าเรากำลังมีการทะเลาะเบาะแว้งเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้นั่นเองครับ ส่วนถ้าเป็น verb นะฮะ row เด็กๆ หลายคนคุณพ่อคุณแม่อาจจะจำได้ด้วยนะครับ เป็นเพลงกล่อมเด็กครับ row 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 your boat gently down the stream row นั่นเองครับ row ก็คือ verb to พายเรือนั่นเองครับ และคำสุดท้ายนะครับในแก๊งออกเสียงไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือคำนี้ครับ ติ๋ง ติ๋ง น้ำตานั่นเองครับ T E A R ถ้าเป็นนาม เราจะออกเสียงว่า tear นะฮะ tear ก็จะแปลว่านี่เลยฮะ น้ำตา แต่ถ้าเป็น verb to ฉีกเนี่ยนะฮะ เราจะออกเสียงว่า tear นั่นเองครับ tear นะครับ อย่างเช่นคุณอาจจะเคยเห็นนะฮะ ในซองพวกผลิตภัณฑ์ต่างๆ ก็จะมีคำว่า tear tear ก็คือ verb to ฉีกนั่นเองครับ สาวๆจ้ะรำคาญเนาะเวลาเราเป็นคนสวย เซ็กซี่ แต่งตัวดูดี เดินผ่านผู้ชายกลุ่มหนึ่งแล้วเขาก็ทำเป็นผิวปากใส่เรา ส่วนใหญ่จะถามผู้ชายทุกๆคนนะครับว่าผิวปากเพื่อ คิดว่าผู้หญิงก็จะหันมาบอกกับคุณเหรอครับว่าใช่แล้ว คุณคือผู้ชายที่ฉันกำลังตามหา คนที่มีพ่อเป็นนก whistle แปลว่าอะไรครับคุณผู้ชมครับ ผิวปากนั่นเองครับ ถ้าเป็น verb เนี่ยนะครับก็คือผิวปาก แต่ถ้าเป็นนามเนี่ยนะครับ ปีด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 นั่นก็คือนกหวีดครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยนะฮะตอนนี้นะครับนกหวีดก็รู้สึกจะมาแรงนะฮะอ๋อหมายถึงยามไหมฮะรปภฮะผมไปไหนมาไหนนะครับรปภเป่าปี๊ดปี๊ดปี๊ดนะครับทุกที่ที่ไปนะฮะนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับ whistle ถ้าเป็นนามเนี่ยนะครับก็แปลว่านกหวีด blow the whistle เป่านกหวีดครับ ถ้า whistle เป็น verb ก็คือ verb to ผิวปากนั่นเองนะครับ คำต่อไปครับ board นั่นเองครับ board B O A R D board ถ้าเป็นนามแปลว่าอะไรอ่ะทายมาครับคุณผู้ชมครับแล้วทายมา board board เนี่ยนะครับก็จะแปลว่ากระดานก็ได้ใช่ไหม blackboard whiteboard ใช่ไหมฮะนามอีกหนึ่งความหมายของ board นะครับจะแปลว่าคณะผู้บริหารของบริษัทนั่นเองนะครับ the board นะฮะ the board ถ้าเป็น verb เนี่ยนะครับก็คือ verb to ขึ้นยานพาหนะนั่นเองครับ เคยเห็นที่สนามบินใช่ไหมครับ boarding ก็คือการขึ้นเครื่องครับ Ladies and gentlemen, we are now ready for boarding. Please board the plane now. Board the plane ก็คือ verb to ขึ้นเครื่องบินนั่นเองครับคำต่อไปของ two words in one เราเนี่ยนะครับ ก็คือคำนี้ดีกว่าคำว่า pound นั่นเองครับ P O U N D pound ถ้าเป็นนามก็จะแปลว่าสกุลเงินที่ประเทศอังกฤษ หรือจะแปลว่ามาตรวัดน้ำหนักใช่ไหมฮะแต่ถ้าเป็น verb นะครับ ผมใบ้หน่อยได้ครับ เกี่ยวกับอาหารไทยครับ เกี่ยวกับอาหารไทยที่ใช้มะละกอดิบครับส้มตำนั่นแหละครับ ถูกต้องฮะ verb to ตำนั่นเองครับ ถูกต้องครับ pound นะครับก็คือ verb to ตำนั่นเองครับคำต่อไปเลยครับคำว่า march นั่นเองครับ M A R C H march march นะครับคำนามไม่ยากครับ ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมนั้นรู้จักอยู่แล้ว โดยเฉพาะถ้ารู้จัก 12 เดือนของภาษาอังกฤษ มีนาคมใช่ไหมฮะ march ถ้าเป็นนามก็คือมีนาคม แต่ถ้าเป็น verb นั่นแหละสิครับ แปลว่าอะไร ทราบไหมครับ เดินสวนสนาม หรือแม้กระทั่งการเดินขบวนนะครับไปในที่ที่หนึ่งนั่นเองฮะ ถ้าเป็นพี่น้องชาวทหาร soldiers march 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 หรือถ้าจะเป็นพวกชุมนุม ไม่ว่าจะเป็นชุมนุมของฝ่ายไหนก็แล้วแต่เวลาเขาจะเดินขบวนไปที่ไหนเขาจะเรียกว่า march ได้ด้วยเหมือนกันนั่นเองครับ ดังนั้นครับ ถ้าฝรั่งบอกว่า we are going to march ก็ไม่ได้บอกนะครับว่า no this is April ไม่เกี่ยวกับเดือนนะครับ DVD ยังเคยเจอเลยครับ นายพลทหารสั่ง march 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 DVD ผีขึ้น มีนา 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 ไม่เกี่ยวเลยนะครับ โอ้โห อีกสักคำไหม ring ring ครับผม Ring แปลว่าอะไรครับ แหวนนั่นเองครับ My precious, my precious, the ring. แหวนก็คือ ring นะฮะคำนามง่ายๆ แต่ verb เนี่ยนะครับมีด้วยนะฮะเพราะจริงแล้ว ring เนี่ยนอกจากจะเป็นนามที่แปลว่าแหวนเนี่ย ring ยังสามารถแปลว่าอะไรครับ แปลว่าเสียงดังของระฆังหรือกระดิ่งนะฮะแต่ถ้าเป็น verb เนี่ยนะครับก็คือ verb to กดกริ่ง อย่างเช่น ring the bell ring the bell ก็คือกดกิ่ง และ2ครับก็คือถ้าฝรั่งบอกว่า I'll ring you tomorrow I will ring you tomorrow ก็จะเป็นสแลงสั้นๆ ง่ายๆ ที่แปลว่าโทรไปหาครับ หรือแม้กระทั่งเนี่ยนะครับ I'll ring you tomorrow ที่แปลว่า verb to โทรไปหา ฝรั่งอาจจะมาดัดแปลงเป็นสำนวนนี้ก็ได้นะครับ คุณผู้หญิงใจเย็นๆนะครับ ถ้ามีชายฝรั่งบอกคุณว่า I will give you a ring tomorrow เตือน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 ไปบอกเพื่อนทุกคนแกฝรั่งบอกมันจะเอาแหวนมาให้ฉันพรุ่งนี้ มันต้องขอฉันแต่งงานแน่ๆเลยอะแกเออน้องครับใจเย็นนะครับผมไม่อยากจะทำลายความฝันของหนู แต่ I'll give you a ring นะฮะจะแปลว่าจะโทรไปหานั่นเองครับ ไม่ได้แปลว่าจะเอาแหวนให้ เห็นไหมฮะ ภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับ ต้องรู้นะฮะ ต้องรู้มันมี 2 ความหมายอยู่เยอะแยะหมดเลยครับ คุณผู้ชมครับและนี่ก็คือตัวอย่างเล็กๆน้อยๆนะครับของกลุ่มคำที่มีชื่อว่า two words in one สองคำในคำเดียวนั่นเองนะครับ และผมมั่นใจนะครับว่าถ้าคุณนั้นจำคำพวกนี้ได้ยิ่งเยอะเท่าไหร่ คุณจะกลายเป็นคนที่เรียกว่าสองคนในร่างเดียว หรือสองภาษาในปากเดียวนั่นเองครับนั่นก็คือแปลว่าคุณก็จะเก่งภาษาอังกฤษและภาษาไทยมากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ แต่วันนี้เวลาหมดแล้วแล้วมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะครับ